อุทยานแห่งชาติลำคลองงู Amazing ยิ่งกว่าเดิม กาญจนบุรี
และที่แห่งนี้คือถ้ำนกนางแอ่น ทราบว่าเดี๋ยวเดือนมีนาคมถึงเมษายนเนี่ยทางอุทยานจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมถ้ำเสาหินและถ้ำนกนางแอ่นที่เป็น unseen แห่งนี้
ครับ
ตอนนี้ทางอุทยานได้เตรียมความพร้อมสำหรับการรองรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
หนึ่งนะครับก็ต้องมีเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายนะครับคือ สำหรับคนที่ออกกำลังกายอาจจะไม่ต้องประจำแต่ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็โรคความดัน อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
โรคความดันโรคหัวใจไม่ควร
ครับโรค ครับโรคความดันแล้วก็ เกาต์ นะครับซึ่งจะต้องใช้ขาในการเดินเข้ามาตลอด
ค่ะ
ทั้งสองถ้ำ
อ๋อเพราะมันจะต้องเดินลงแล้วก็เดินปีนขึ้นเขา
ทั้ง ขึ้นใช่ครับ
ถ้ำเสาหินกับถ้ำนกนางแอ่นที่ทางอุทยานที่จะเปิดในเดือนนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเขาจะได้เห็นอะไรที่มันแบบมีคุณค่าแล้วก็เป็นแรงจูงใจให้เขาอยากที่จะเข้ามาเที่ยวกันบ้าง
ครับสำหรับวันนี้ที่มาถ้ำนกแอ่นนี่ ก็จะมี ถ้ำอาจจะมี เอเลี่ยน นะครับแล้วก็ ความดูชมความสวยงามของ หินปูนนะที่ออกมาเป็นรูปร่างลักษณะ สวยงามนะครับ เรา อยากจะให้ มาดูด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ ควรต้องว่ายน้ำเป็น
ครับใช่ครับสิ่งสำคัญก็คือคนต้องว่ายน้ำเป็นเพราะ ผม จากการสัมผัสด้วยตัวเองแล้วต้องเป็นอย่างนั้นเลยครับ
โอเค
ครับผมครับ
สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงนะคะจิตใจต้องเข้มแข็งด้วย แล้วควรต้องว่ายน้ำเป็น
ใช่
นะมีการดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแหละถ้าหากว่าสามารถที่จะมี
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่า ยาคลายเส้นหรือสเปรย์อะไรต่างๆที่เป็นยาเฉพาะทางของตัวเองก็ควรที่จะต้องติดตัวมาด้วยนะคะถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ จะเตรียม
อุทยานจะเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็ตามถ้าหากว่ามีคนสนใจอยากจะมาท่องเที่ยวตอนนี้จะต้องติดต่อยังไงจองยังไงบ้างคะ
มีเบอร์จองทางหน้าเพจอุทยานนะครับ แล้วก็ เปิดคำว่าอุทยานแห่งชาติลำคลองงูก็จะขึ้นหน้าเพจ ก็ติดตามทางมีรายละเอียดทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการรูปแบบการท่องเที่ยวในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็จะมีรูปแบบที่หนึ่งก็คือ ไปถ้ำเสาหินก่อนแล้วก็ในวันศุกร์ แล้ววันถัดมาคือวันเสาร์ก็เป็นถ้ำนกนางแอ่น นะครับแล้วก็อีกครึ่งวันย้อนไปวันศุกร์ใหม่ก็จะเริ่มต้นด้วยถ้ำนางแอ่นก่อนแล้วก็ตามด้วยถ้ำเสาหินนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเปิดแต่ถ้ำนางอิน ทั้งเช้าและบ่ายสองรอบครับ
ค่ะหลังจากที่ถ้ำแห่งนี้นะคะคือถ้ำเสาหินเนี่ยได้ ปิด ในช่วงของสถานการณ์โควิดไป3ปีแล้วก็จึงได้เปิดในปี 2566 เนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกนะคะก็ขอเชิญชวนค่ะท่านที่ต้องการมีความท้าทายนะคะกับตัวเองอยากจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำได้แล้วก็มาสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดจะเห็นว่าธรรมชาติช่างสร้างสรรค์จริงๆแล้วเวลาที่เรามาเที่ยวเนี่ยค่ะเราก็อยากที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมเราอยากจะดูแลต้นไม้แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะก็ฝากทุกท่านนำสิ่งใดที่เข้ามาท่องเที่ยวในเขตอุทยานแล้วก็ควรที่จะนำสิ่งนั้นกลับไปด้วยอย่างเช่นถุงพลาสติกขวดแก้วน้ำอะไรต่างๆค่ะเพราะว่าในการเดินทางครั้งนี้เราจะต้องมีน้ำดื่มสำหรับตัวเองเข้ามาด้วยนะคะก็
ครับขอเพิ่มเติมสักนิดครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ไม่ได้พูดถึงถ้ำเสาหินครับ
โอเคค่ะ
ก็มีความงดงามนะครับ เป็นเสาหินที่เกิดจาก ธรรมชาติการสะสมตัวของหินปูน ความสูง 62.5 เมตรคือสูงที่สุดในโลกนะครับ ลงใน Guinness Book Record เลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนพวกเรามาชมถ้ำเสาหินนะครับใน ที่จะเปิดการท่องเที่ยวในวัน ที่ 3 มีนา คือวันศุกร์เป็นต้นไปจนถึง 30 เมษายนนะครับก็ผมขอเชิญชวนนะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะต้องมาเยือนถ้ำเสาหินแห่งนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าพลาดปีนี้จองปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้านะครับก็ วันหนึ่งก็จะได้240 คนนะครับ ในแต่ละวันนะครับ
ค่ะที่เราจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามานักท่องเที่ยวแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อการดูแล ให้ ได้รับความสะดวกและทั่วถึงนะคะ
ทั่วถึง ครับ